สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ Frost_Specter วันนี้เราจะมารีวิวหนวดขาวหกดาวกัน ตามเตือน เนื้อหาภายในคลิปส่วนใหญ่มักเป็นข้อมูลที่รวบรวมค้นคว้าได้ไม่ดีพอและมีการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวบางส่วน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาอยู่ผมอีกเช่นเคยนะครับ Frost_Specter วันนี้เรามาอยู่ใน map All Star กัน ซึ่งวันนี้มีอัปเดตครับ เราจะมารีวิวหนวดขาวหกดาวกัน อ่าเรามาเปิด Inventory กันก่อนเลย ผมมีหนวดขาวทั้งหมดสามตัวนะครับ ตัวหนึ่งเวลยี่สิบ เราสามารถกด Evo ได้แล้วนะครับ โดยการใช้ตัวสองดาวสี่ตัว ตัวใส่หมวกสามตัว ตัวใส่หมวกหน้าเหวอสองตัว แล้วก็ตัวผมยาวหน้าเหวอหนึ่งตัวครับ อ่า แล้วเราก็จะได้หนวดขาวมาครับ เป็น White Scale
เด็กชายกิ
ใช่ป่าวะ อ่านไม่รู้อะภาษาอังกฤษกดหนึ่ง โอเคครับ เป็นร่าง final เนาะ น่าจะเป็นร่างสุดท้ายของหนวดขาวแล้วล่ะ ก่อนที่เราจะไปรีวิวหนวดขาวตัวนี้กันเนี่ย อ้าว อ้าวผมอัพผิดตัวเหรอ เดี๋ยวทำไมตัวยี่สิบยังอยู่ อ้อเหรอ ทำไมตัวนี้ก็ยี่สิบเหมือนกัน มันน่าน่ากลัวมากเลย โอเค ตอนนี้ก็มีหนวดดำสุ่มอยู่นะครับ แต่ว่าไม่น่าจะทัน ก็เลยมารีวิวหนวดขาวก่อนเนาะ ส่วนก่อนที่เราจะไปรีวิวหนวดขาวกันเนี่ย เรามาฟังข้อมูลพอสังเขปที่ผมรวบรวมมาก่อนก็ได้นะครับสำหรับหนวดขาว สำหรับใครที่ ไม่อยากจะฟังข้อมูลพอสังเขปตอนนี้เนี่ย แบบอยากจะแค่มาดูรีวิวเฉยๆก็สามารถกดข้ามไปในตามเวลานี้ได้เลยนะครับ เอาละ เราไปฟังข้อมูลพอสังเขปกันเลยครับ หนวดขาวนะครับ เป็นตัวละครอดีตหนึ่งในสี่จักรพรรดิ รวมถึงเป็นอดีตผู้ใช้ผลปีศาจสายพารามิเซียที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกวันพีซอย่างผลกุละกุละ ซึ่งว่ากันว่าเป็นผลที่สามารถทำลายล้างโลกได้เพียงแค่พลิกฝ่ามือเท่านั้น ปัจจุบันนะครับ ตัวละครหนวดขาวได้จากเราไปแล้วนะครับ ตายนั่นเอง ด้วยน้ำมือของหนวดดำและคณะครับ โดยการลุมยิงแบบสแปมคลิกรัวๆเรื่อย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 ใส่อย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อช่วงชิงพลังผลปีศาจที่หนวดขาวครอบครองอยู่ครับ ในส่วนของผลปีศาจกุละกุละในปัจจุบันนั้น ผู้ถือครองคนปัจจุบันก็คือหนวดดำของเรานั่นเองครับที่ฆ่าหนวดขาวนั่นแหละ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับ อาวุธประจำตัวของหนวดขาวที่ถือติดตัวไว้ตลอดเวลามีชื่อว่ามุราคุโมกิริครับ ออกเสียงผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้วางบูม่าไปแล้วนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะเงินพอที่จะอัพหนวดขาวตัวเดียวเนาะ เรามาเริ่มกันตัวแรกเลยดีกว่าครับ รอบแรกมาก็ เอ โอ อี แบบรวยนะครับ เปิดมา ใช้เขาได้ใช้อาวุธคู่กายของเขาสับไปด้านหน้านะครับ Damage ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดแปด ที่เวลยี่สิบครับ cooldown ห้าวิ ระยะยี่สิบห้า อัพหนึ่งขั้นครับใช้เงินห้าร้อย Damage สองร้อยสามสิบแปดครับ cooldown กับระยะยังไม่เปลี่ยนเนาะ เดี๋ยวผมเอ็กเวฟไปก่อนนะ โอเค ขั้นต่อไปอัพพันครับ Damage จะเพิ่มขึ้นมาเป็นสามร้อยห้าสิบเจ็ด cooldown ห้าวิและระยะยี่สิบห้าอีกแล้วครับ แก้ว หน้าตาหลอนมากเลย โอเค ต่อไปครับ อัพ สองพันห้าร้อย ครับ รอบนี้จะกลายเป็น เอ โอ อี แบบรอบวงแล้วนะครับ Damage สี่ร้อย cooldown หก แจกเหรียญ ตัวไว้ ต่อไปครับ อัพ สองพันห้าร้อย เพิ่ม damage อย่างเดียวครับ แพงอยู่นะ ขั้นต่อไปครับ ขั้นสุดท้ายใช้เงิน สามพัน ครับ เพิ่ม damage มา สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดเจ็ด และก็เพิ่ม skill อันสุดท้ายมาก็คือ Family Overall ครับ ครอบครัวทุกคน เลยเป็นคำสั่งขั้นสุดท้ายของหนวดขาวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดใช้ดูนะ อ้าว แหลกหมดแล้ว โอ้ โอเค กดใช้ดูนะ ปาล์ม โอ้ เป็นการทุบพื้นอย่างรุนแรงครับ ใช้ผลสั่นสะเทือน เอฟเฟกต์ค้างไปเนี่ย อ่าหายแล้ว แล้วก็จะมีสึนามิ เลือดทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ ที่เวลยี่สิบครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ damage เก้าร้อย แต่ cooldown หกวินี่ไม่ค่อยโอเคนะครับ ส่วนระยะนี่ไม่ค่อยโอเคเข้าไปใหญ่เลย แต่ราคาก็ ถามว่าแรงไหม สำหรับผมก็ราคาแรงอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะผมว่า แต่ว่าก็ดีอยู่แหละ ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวผมลองเทียบกับมินาโตะนะ ซึ่งเป็นตัวหกดาวเหมือนกันเนาะ โอเค มินาโตะครับ cooldown สามวิ damage เก้าร้อยเหมือนกัน ระยะก็ชนะครับ แต่หนวดขาวมันรอบวงไง แต่ระยะน้อยกว่ามินาโตะเนาะ มินาโตะมัน เอ โอ อี แบบกลวย แต่มินาโตะ cooldown สามวิครับ หนวดขาว cooldown หกวิ รู้สึกว่ามินาโตะจะตีเร็วกว่า กว่าหนวดขาวจะตีได้รอบนึง มินาโตะก็ตีไปแล้วครับสองรอบ ผมคิดว่ามินาโตะค่อนข้างจะดีกว่านะ ในในความคิดของผมนะ ส่วนใครคิดว่าหนวดขาวดีกว่าก็อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน แต่สำหรับ skill นี่น่าจะแรงพอสมควรเลยนะครับ ว่า เดี๋ยวจะลองขายแล้ว ลองใหม่ดู โอเค โอ้สึนามิไปซะแล้ว ไปนะ ได้ไปสองพัน โอเค ไปสิบห้าแล้วเหรอ เดี๋ยวจะลองกับบอสดูนะครับ บอกว่าทีเดียวจะตายหรือเปล่านะ สำหรับ skill อย่างเดียวแล้วกัน ดูว่าบอสจะตายหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูทีละขั้นนะครับ ขั้นแรกบวก damage ครับ ขั้นที่สองบวก damage อีกเช่นเคยครับ ขั้นที่สามบวกระยะ สี่จุดสอง บวกความเร็วการโจมตี ก็ตีช้าลงนั่นแหละหนึ่งวิ ก็บวก damage ครับ แล้วก็เป็น เอ โอ อี รอบวง เหมือนขั้นที่สามจะโอเคสุดนะ เท่าที่อัพอะ ต่อไปอัพ ต่อไปเพิ่ม damage เฉยๆครับ แล้วก็เพิ่ม damage อีกแล้วครับ แล้วก็เพิ่ม skill มา แล้วก็สร้างสึนามิแบบธรรมดาครับ เลือดแบบธรรมดาเลือดเก้าร้อยเลยฮะ รู้สึกว่าน่าจะเกิดมาจากการโจมตีแบบธรรมดาของหนวดขาวนะครับ โดยที่ไม่ต้องกดท่า skill นี้เนาะ อยากให้บอสออกมาเนาะ จะได้ลอง skill แบบเดี๋ยวว่าจะตายหรือเปล่า โอ้ต้องแบบโซโล่นั่นแหละ บอสน่าจะมาอีกไม่ช้าแล้วครับ เดี๋ยวให้มอนทำลาย เดี๋ยวให้พวกมอนทำลายพวกสึนามิดีกว่า ไม่เร็ว สึนามิเลี้ยวได้ เฟี้ยวจัดเลย <laughs> โอเค นี่น่าจะหายหมดแล้วล่ะ อ้าว บอสมาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเลยนะครับ เลือดบอส แปดพัน อ่า กด skill ไปหนึ่งที หายไปประมาณ สองพัน ครับ damage จากตัว skill นะ อันนี้ที่เวล ยี่สิบ นะครับ เวล แปดสิบ ผมไม่แน่ใจว่าจะเพิ่มหรือเปล่า แล้วก็บวกการเพิ่มเจ้าสึนามิขนาดใหญ่ขึ้นมา ได้มาหนึ่ง สำหรับหนวดขาว หก ดาวเวล แปดสิบ นะครับ เรามาดูดีกว่าว่าอะไรเปลี่ยนบ้าง โดยผมนะครับจะอ้างอิงจากเว็บ All Star Fandom นะครับ โดยที่เราเนี่ยจะโฟกัสที่อัปเดตที่ ห้า ของหนวดขาวนะครับ เป็นอัปเดตสุดท้ายที่ใช้เงิน สามพัน เอาละครับ เรามาดูที่สึนามิดีกว่า สึนามินะครับ ผมจะนับเป็นสึนามิอันแรกก่อนที่เกิดจากการโจมตีปกติของหนวดขาวนะครับ ผมไม่ทราบนะครับว่า cooldown กี่วิ ซึ่งผมคาดว่าสึนามิตรงนี้เนี่ย damage ของหนวดขาวเนี่ยจะเท่ากับเลือดสึนามิครับ โดย damage เวล แปดสิบ ของหนวดขาวก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ซึ่งนั่นหมายความว่าสึนามิขนาดธรรมดามีเลือดทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง นั่นเองครับ เรามาดูที่ skill ดีกว่า เจ้า Family Overall เนี่ย ซึ่งปกติเนี่ย เวลาเราใช้เลือดของสึนามิตัวสึนามิอันใหญ่ครับ จะมีเลือดทั้งหมด สี่พัน ซึ่งในเลเวล แปดสิบ นะครับ ในเว็บระบุไว้ว่ามีเลือดทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ ครับ ซึ่งถามว่าเยอะไหม ผมคิดว่าเยอะนะ โอเคเลยแหละ ดูง่อยยังไงไม่รู้ ก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็น ก็นะ ตัวใหม่ ก็โหดแหละ ว่า แต่ผมคิดว่ามินาโตะค่อนข้างดีกว่านะ ผมว่านะ ในความคิดผม สำหรับใครที่คิดว่ามินาโตะหนวดขาวหรือว่าฟรีเซอร์อะไรเงี้ย แต่ถามว่ามันโอเคไหม โอเคแหละ แต่ผมคิดว่ามินาโตะดีกว่า ใครคิดว่ามินาโตะกับหนวดขาวดีกว่าก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนกันด้วยความสุภาพนะ แลกเปลี่ยนความเห็นเนาะ ส่วนตัวห้าดาวตัวอื่นๆ เดี๋ยวผมจะมาโชว์คลิปเกลือมาสุ่มเนาะ เพชรผมดองไว้เยอะมาก เลย สองหมื่นสองพันเพชร อ่า รอบนี้หนวดขาวมานะครับ คลิปผมจะลงตอนไหนไม่รู้นะ ใครอยากได้หนวดขาวก็มาสุ่มเอานะ แล้วก็มีม็อบด้วย ม็อบมีตัวห้าดาวมานะครับ ซึ่งแน่นอนผมรีวิวแน่นอน แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะหาข้อมูลแล้วก็อัดคลิปทันหรือเปล่า เพราะช่วงนี้ก็เรียนด้วยเนาะ ช่วงนี้เรียนหนักหน่อย เรียนออนไลน์จบไป ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้านะ ช่วงนี้หมดกำลังใจนิดหน่อยเนาะ โอ้ โอ้ก่อน อ๋อ ก่อนผมยาวขนาดนี้เลย น่าจะไว้บนไหล่นะ เอามาไว้บนไหล่น่าจะเท่น่าดูเลย อยากได้เลยฮะ พูดถึงก็อยากได้เลย เดี๋ยวรอกรมาเนาะ เดี๋ยวผมสุ่มแน่นอน เอาละ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ บาย เอาละครับทุกคน สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ผมมีโค้ดมาแจกนะ โค้ดสองโค้ดนี้นะครับ รวมมูลค่าทั้งหมด ห้าร้อย เพชรเลย ตามหน้าจอนี้เลยครับ รีบๆใช้ก่อนนะครับ ก่อนจะหมดอายุ ห้าร้อย เพชร ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ